สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะพานักเรียนทำกระโปรงแปดชิ้นนะคะ ซึ่งเราจะใช้ประโยชน์จากผ้าปึก ซึ่งเราซื้อมา ที่เป็นเศษผ้าจากโรงงานจะเป็นลักษณะนี้เขาจะตัด เศษที่เป็นเสี้ยวๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเรา มี เราก็ หาเอามาทำประโยชน์นะคะ เราก็มาทำกระโปรงแปดชิ้นขายได้นะคะ ซึ่งเขาเป็น เกณฑ์ผ้าที่เอียงไปทางเดียวกันนะคะ นี่ครูซื้อมามันก็จะมีหลายๆสี อย่างนี้เราอาจจะมาแต่งสลับกันหรือเป็นสีเดียวกันก็ได้ เขาหันไปทางเดียวกันอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นครูก็จะพานักเรียน ลอง ทำดูนะคะ วิธีง่ายๆโดยนักเรียนก็ขีดเส้นไว้ก่อนหนึ่งเส้นนะคะ เราจะทำกระโปรงแปดชิ้นลักษณะ ที่โค้งไปทางเดียวกันนะคะ ซึ่งแตกจากต่างจากของเดิม ของเดิมเราจะเป็นลักษณะ ลักษณะนี้นะคะ อ่า ลักษณะนี้เขาจะตรงๆลงมาอย่างนี้ แล้วก็บานออกไปคนละข้างอย่างนี้นะคะ ของเดิมนะคะ แต่ตัวนี้เราจะทำลักษณะ ที่เขาโค้งไปทางเดียวกันนะคะ เพื่อ อ่าให้เหมาะสมกับผ้าที่เราซื้อมา แล้วทรงกระโปรงก็ออกมาสวยด้วยนะคะ โดยให้นักเรียน ขีดเส้น ริมกระดาษนี่เป็นเอวนะคะ แล้วจากนั้นนักเรียนก็วัดลงมา สิบเซน สิบเซนนะคะ เป็นสะโพกบนสะโพกล่างขีดเส้นตั้งฉากนะคะ ขีดเส้นตั้งฉาก แบบนี้นะคะ ขีดเส้นตั้งฉากแบบนี้ เราก็จะได้สะโพกบนนะคะ สะโพกล่างนะคะ คราวนี้ความยาวก็แล้วแต่นักเรียนชอบ แต่ว่าตัวนี้ผ้าเขาจำกัดก็จะยาวได้ประมาณ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ก็ขีดไว้เลยประมาณนี้นะคะ จากนั้นเอว เอวใครเท่าไหร่ ก็หารด้วยแปดนะคะ ตัวนี้เอว ยี่สิบหก หารด้วยแปดนะคะ นักเรียนก็ มีเครื่องคิดเลขนักเรียนก็กดไปเลยนะคะ ยี่สิบหก ยี่สิบหก หารด้วยแปดนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ สามจุด สองกว่านะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอาเป็นสามเลยก็ได้นะคะปัดเศษไปก่อนเพราะว่า เดี๋ยวบางที เราเย็บไปเย็บมาบางทีมันก็ยืดนะคะเพราะฉะนั้นเราเศษเล็กๆน้อยๆเราไม่ต้องไปนับก็ได้ ก็ได้สามนิ้วนะคะแล้วนักเรียนก็แบ่งไปข้างละครึ่งหนึ่งของสามนิ้วนะคะก็จะได้ ทั้งหมดนี้สามนิ้วไปข้างละ หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะจากนั้นสะโพกเช่นกันสะโพกล่างเราวัดมาได้เท่าไหร่เราก็หารด้วยแปดตัวนี้วัดมาได้อ่า สามสิบหกนะคะนักเรียนก็หารด้วยแปด สามสิบหก หารด้วยแปดนะคะ ก็จะได้สี่ครึ่งนะคะ นักเรียนก็แบ่งครึ่งจากตรงนี้ไปข้างละครึ่งของสี่ครึ่งนะคะก็ สองจุดหนึ่ง นะคะสองกับอีกหนึ่งกระเบียดนะคะพอวัดรวมกันแล้วก็จะได้สี่ครึ่ง อย่างนี้นะคะทั้งหมดสี่ครึ่งรวมทั้งนี้อันนี้ก็รวมนี้สามนะคะจากนั้นฝั่งซ้ายนี้อันนี้ขวาอันนี้ซ้ายนะคะ ซ้ายนักเรียนก็ขีดจากมุมนี้มาหาตรงนี้ขีดยาวมาเลยนะคะถึงความยาวกระโปรงข้างนี้ก็เหมือนกันขีดตรง มานะคะ ขีดตรงมาเลยนะคะ พอตรงมานี่ปุ๊บนะคะสองฝั่งนี้เขาจะเท่ากันนะคะนักเรียนก็วัดดูสามนิ้วข้างนี้ก็สามนิ้วเหมือนกันแต่ตัวนี้จะมีพิเศษนักเรียนก็บวกไปอีกสองนิ้วของฝั่งนี้ด้านเดียวนะคะแล้วเอาไม้โค้งโค้งออกไปนะคะ โค้งออกไปอย่างนี้อ่า ก็เป็นโค้งออกไปเพื่อเพื่อความอ่อนหวานนะคะ จากนั้นฝั่งนี้ เราจะขยับออกมาประมาณหนึ่งเซนนะคะเพื่อความอ่าเพื่อ เหมือนเราบวกหลวมไปในตัวนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาตรงนี้เลยมันจะแนบตรงนี้แล้วมันจะมาบานแต่เฉพาะตรงนี้นะคะเราก็เพิ่มความอ่อนหวานขึ้นมา หน่อยนึงแล้วก็เพิ่มโค้งออกมานะคะพอโค้งออกมาเสร็จเราก็ขีดมาหาเส้นนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จมีแค่นี้นะคะจากนั้นเราก็ตัดนะคะเราก็จะตัดออกมาเพื่อเตรียมตัววางผ้าครูก็จะ พานักเรียนวางผ้านะคะนักเรียนจะได้รู้วิธีใช้ประโยชน์จาก ผ้าปึกเออแล้วตรงนี้ด้วยนะคะนักเรียนต้องวัดความยาวจากนี้ว่าเท่าไหร่สิบเจ็ดครึ่งข้างนี้ก็ต้องสิบเจ็ดครึ่งเท่ากันเขาจะขึ้นมาประมาณนี้นักเรียนก็ขีดค่อยๆโค้งมานะคะ นี่ก็เป็นอันว่าเส้นชายคือเส้นชายคืออันใหม่นี้นะคะ อ่า จากนั้นฝั่งนี้นักเรียนก็ตัดออกไปเลยนะคะ เราก็จะเอา ผ้านี้มาวาง เออ เอากระดาษมาวาง ผ้านะคะ แพทเทิร์นเราก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ เราจะตัดแปดชิ้นที่หันไปด้านเดียวกันเลยนะคะ ถ้านักเรียน อ่า นี่เห็นไหมผ้าปึกนี่มันจะเป็นหันไปทางเดียวกันหมดเลยทุกชิ้นนะคะ นักเรียนก็หยิบมาตัดทีละสองชิ้นให้ครบแปดชิ้นนะคะ เอามันมาซ้อนกันก่อนนะคะ ที่เราซื้อมาเป็นปึกๆ แล้วก็วางอย่างนี้นะคะ ผ้าพวกนี้จะถูกเหมาะสำหรับนักเรียนที่ไปทำขายนะคะ นี่นักเรียนก็วางดู นี่เห็นไหมคะ ถ้าเกิดมันยาวไปเราก็ตัดออกได้นะคะ ให้มันพอดีกับผ้าที่เรามี คะ ก็ตัดออกเห็นไหมคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็เผื่อเย็บนิดเดียวเอา นักเรียนก็ตัดเผื่อตะเข็บประมาณครึ่งนิ้วโดยรอบนะคะ ทั้งหมดเลย จากนั้นนักเรียนก็ไปต่อต่อกันยาวๆ ให้ครบแปดชิ้น เราก็จะต่อเรียงไปอย่างนี้ นะคะ ต่อเรียงไปอย่างนี้ ให้ครบแปดชิ้น แล้วเดี๋ยวเขาจะย้วยของเขาเอง พอครบแปดชิ้นแล้วนักเรียนก็ใส่ซิปนะคะ ใส่ซิป แล้วก็ใส่ อ่า ขอบก็โดยใช้ผ้ากุ้นเอาเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จ กระโปรง แปดชิ้นแบบง่ายๆนะคะ ตามรูป ที่ครูถ่ายไว้ที่หุ่นนะคะ หลังจากนี้ครูก็จะมาแนะนำ แบบต่างๆ ซึ่งจะสอนในขั้นตอนต่อไปนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่มีหนังสือนักเรียนก็เข้าไป ที่เพจนะคะ หนังสือของครูจะมี สอนตั้งแต่ เริ่มแรกเลยนะคะ ตั้งแต่การวัดตัวมาเลยนะคะ การวัดตัวมาเลย แล้วก็ แพทเทิร์นที่สำคัญนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเท่ากัน แล้วก็แบบแยกตะเข็บนะคะ จากนั้นครูก็จะมาสอนพวกแขนต่างๆ พวกปกต่างๆ แล้วก็พวกกระโปรง กระโปรงตัว กระโปรงอ่าตัวมาตรฐานนะคะ แล้วก็จะพานักเรียนแยกเป็นทรง A เป็นอ่า แบบจีบบ้าง ทุกๆอย่างก็จะมีพร้อมในนี้นะคะ อาจจะตัดต่อจีบก็มีนะคะ ถ้าใครยังไม่มีหนังสือก็เข้าไปที่เพจสั่งได้นะคะ แล้วก็กระโปรงกางเกงลักษณะนี้นะคะ ก็จะแตกต่างจากกางเกงนะคะ ก็ให้นักเรียนไปดู เราสามารถแยกให้เป็นทรงบานได้นะคะ กางเกงขายาว กางเกงทรงสแล็กมีนะคะ อ่า เสื้อสูทมีนะคะ อ่า ใครที่ อ่า ชอบเสื้อผ้าที่เข้ารูปเป็นลักษณะเสื้อสูทในนี้ก็มี แล้วก็พวกชุดไทยต่างๆ มีให้ครบนะคะ จีบหน้านางมีให้ครบชุดแสก ชุดแสก ชุด เดรสแบบต่างๆ ซึ่งนำมาเบื้องต้นมาให้นักเรียนฝึกทำนะคะ แล้วนักเรียนก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ